อืม ครับ มันมี FC อยู่คันหนึ่งครับ มี FC อยู่คันหนึ่ง ครับ แมน120ครับ สัญญาณกลางครับ ครับผม เดี๋ยวผมลงรูปให้เบิ่ง ทักมาในเฟซก็ได้ครับ ครับผมครับผม
เอาไปใส่เหล้า
ติดอีหยังบ่
ครับครับ
ติด ค่ะ
เอาออกมาแล้ว
ครับผมครับ
ติดสายยางติดรอ
ครับ ครับครับผม
นั่นน่ะเด็ด โอ้ยนะ
มีเล่มบ่ครับนี่ เอา
มันก็ได้ติดหลุมไว้
โอ้รถบ่มีเล่ม
ว่ามันนับไปเนาะ เดียวมันเนี่ย โอ้มือนิ่มแต่ว่าเนาะ
มีเอกสารหยังบ่ครับ
บ่
เอา
ตะกี้มันมีอยู่น่ะจักมันหายไปไสเบิด เจ้าของเพิ่นตายแล้วจักเพิ่นเอาไปไว้ไสมันหาบ่เห็น
โอ้ยมันก็เป็นรถบ่มีเอกสารเนาะ มันอยากยากยากเลยล่ะครับ
โน่โน่ โน่
ไซโลไซโลไซเอไซเอ เกียร์รุ่นนี้บ่ค่อยมีปัญหาหรอก เกียร์รุ่นนี้นี่ เสียใจได้
อะไรมันบอกมันทำให้ตายมัน
โอ้ยฝนก็ตก ดับไว้ไว้แท้ ดับยังไว้สตาร์ทไหมเว้ย เออ เปิดเบื้องนี่ก่อน ใส่เข็มวัด
โอ้เครื่องดีเลย
บ่ไอบ่จาม ปั๊มเดิม5310ชีพกำมล ชีพกำมล มีดาม มีดามมีดาม ปะดามตาม อายุการใช้งาน ปะดามตามอายุการใช้งาน เครื่องดี สภาพตามนี้เลยครับยางก็พอได้ ยางพอได้ คานเดิม คานหน้าเดิมเดิม คานหน้าเดิมเดิม ชีพกับประมาณนี้ครับ เป็นชีพของกระมุน รถว่ามีเหลี่ยมครับเอกสารหาย รถเอกสารหาย
เอาหน้าออกเลยครับ ไป
ไหน เดี๋ยวนะ
ครับนะ เครื่องดีเกียร์ดีเลย จอนเดียร์ระบบอย่างดีเลย ดูผมนี่ละเราดูแล้วน้ำเนื้อก็โอเค
น้ำโอเค
เครื่องไม่มีหายเครื่องดีเครื่องดีเลยดู
เครื่องดีเครื่องดี
โซ่ดูต่ำดู control นิ่มเลยครับไม่หอนไม่เห่าหรอก
เออ เออ
ฮะ
น้ำบ่ดันบ่ไอ
เครื่องดีเกียร์ดีเลยคนอยากจะมาดูก็
เครื่องดีเกียร์ดี เครื่องดีเกียร์ดี
ก็มันเกิด ครับ
โอ้ฝนกระตกเพราะฝน เอา เครื่องดีเกียร์ดีครับ ผู้ใดสนใจครับ ตามสภาพนี้เลย ท้ายภาพฝนหลัง สภาพเลี้ยวๆครับเลี้ยวๆเลี้ยวๆ ภาพผลเลย ขีดของกระมุนครับ มีดำ เมืองปั๊ม ให้ดิ จอนเดีย5310ครับ ใครสนใจกะยิงกลางเข้ามาได้ พร้อมขีบครับรถบ่มีเหลี่ยมนะครับรถบ่มีเอกสารเอกสารหาย รถฝากขายครับ ทางให้ลิก ภาพตามนี้เลยโอ้ฝนตกฝนตก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นครับผม แล้วพอกัน คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ